หยุดบันทึก
แค่เธอจับมือฉันฉันก็จะมีความสุขแล้วเพราะฉันอยู่กับเธอก็เพียงพอไม่ยังมีใครมาพึ่งอยู่กับหลอดเวลาแต่คงไม่คือก็บอกเวลาแต่คงไม่รู้ก็บอกเวลาฉันก็มองเลยมีแต่บอกพี่ไอ้แต่คงไม่ดีบอกว่าพี่เธอสองไม่ fuck you โอ้ยนี่เราไม่ได้เคยเราบอกเวลาก็แค่สายตาอยากให้เราก็อยู่คู่กันยันถึงกลางเช้าไม่มีเวลาให้เธอจะถึงยามสายฉันอยากจะอยู่กับเธอก็เลยเวลาก็เพราะว่ามันมันฟางเกินไปไม่มีเธออยู่รู้สึกเปียงมันว่างเกินไปฮู้อยากให้เธอไปช่วยฉันตังฉันรวยล้นฟ้ามาหาตะตักกระดินระบบเวลาแต่เธอไปกินอาหารแล้วฟัดตาทีเลิกแล้วในสายกันนจนเลิกเรียนแล้วช่วยกลับมาทำงานบ้านชีวิตของเราที่อยู่จะคู่กันไม่เป็นไรหรอกนะคนสวยที่ตัดดีคือชีนี้บอกฉันยังให้เธออยู่กับฉันตลอดเวลาเฮซับเฮซับให้เธอได้ก็ให้ได้เธออยู่กับฉันในหลอดตา ไม่ต้องเป็นไรหรอกนะเธอไม่มีเขาเธอมาเอาฉันนี่เธอไม่มีเขาเธอมาเอาฉันนี่ฉันยังมีสี่หัวห้องหัวใจฉันยังรอเธออีกเพียงคนเดียวรักแค่เธอคนเดียวไม่มีอะไรมีแค่เธอคนเดียวไม่มีใครอีกอู้จะมอบใจทุกวันจะมอบหัวใจเธอทุกวันไม่ว่าจะเสาร์อาทิตย์และจะนั่งคุยกันสมปันจะสมพายอีนั่นสมมันนั่งเสกพลนาทุกวันไม่มีใครเธอ
หยุดบันทึกปุ่ม